สนับสนุนโดย SK 999โอ้ยอิเคมีชนิดน้ำขวดเดียวเอาอยู่สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ INTV News วันนี้นะครับยังเกาะติดสถานการณ์เกี่ยวกับเรื่องสถานการณ์การส่องออกนะครับของบ้านเรานะครับซึ่งปีนี้ก็มีหลายๆนะครับสัญญาณก็เริ่มสอ่อว่าจะน่าจะดีกว่าปีที่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นประเทศในสหรัฐอเมริกาก็ดีหรือของญี่ปุ่นนะครับแม้กระทั่งจีนก็ มีการเติบโตอย่างชนิดที่เนื้อความคาดหมายนะครับวันนี้ก็ยังร่วมสนทนาก,นกันกับท่านรองนะครับอัมพรวันพิชาลัยนะครับรองอธิบดีนะครับกรมการค้าระหว่างประเทศนะครับกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศนะครับอันนี้ต้องขอเรียนทําความเข้าใจคุณผู้ชมนิดนึงจริงๆก็คือกรมส่งเสริมการส่งออกนะครับลหลายๆคนอาจจะคุ้นเคยกับชื่อนี้นะครับแต่นะครับในช่วงนี้นะครับทางกรมก็มีการเปลี่ยนชื่อ เพื่อให้ฟังดูแล้วนะครับมีความเข้าใจชัดเจนขึ้นนะครับก็คือกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศนะครับวันนี้ท่านรองอภวันนะครับยังอยู่กับผมนะครับต้องขอแนะนําท่านผู้ชมนิดนึงนะครับสวัสดีครับท่านรองครับสวัสดีค่ะครับก็ขอคุยกับท่านรองต่อเป็นอีกวันหนึ่งนะครับเนื่องจากวันที่ผ่านมาเราก็คุยไปได้ในระดับหนึ่งแต่ว่าก็ยังไม่ครอบคลุมในเนื้อหาเท่าที่ควรนะครับตรงนี้ก็เลยอยากเรียนท่านรองว่าอยากให้ช่วยขยายความต่อนะครับ เรื่องของคำว่าการส่งเสริมการการค้าระหว่างประเทศเนี่ยบทบาทจริงๆนะครับมันมีมากมายนะครับแต่ว่าอยากให้ท่านช่วยอธิบายแบบย่อๆสักนิดหนึ่งให้คุณผู้ชมเข้าใจว่าตอนนี้กรมมีบทบาทหน้าที่สำคัญอะไรบ้างนะครับกรมส่งเสริมกรมชื่อเดิมนะคะคือกรมส่งเสริมการส่งออกหรือ Department of Export Promotion ในตัวของมันเองก็จะบอกชัดเจนว่าเราส่งเสริมการส่งออก แต่สถานการณ์โลกเปลี่ยนแปลงไปนะคะคการค้ากับการลงทุนและการนําเข้ามันเชื่อมโยงต่อกันอย่างใกล้ชิดมากรเราจะส่งออกเราผลิตสินค้าในประเทศอย่างเดียวไม่ได้เราก็ต้องนําเข้าเพราะนั้นบทบาทภารกิจของกรมจริงๆเนี่ยมันเปลี่ยนไปนานแล้วนะคะคทางรัฐบาลท่านรัฐมนตรีก็เลยมีดำริให้เปลี่ยน ชื่อกลมให้สะท้อนกับข้อได้จริงเราก็เลยเปลี่ยนจากกลมส่งเสริมการส่งออกมาเป็นกลมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศการค้าก็คือการนําเข้าและส่งออกนะคะแต่การบทบาทของกลมจากเดิมที่เน้นเรื่องส่งออกอย่างเดียวเราก็จะมาดูเรื่องการนําเข้าด้วยแต่เราไม่ได้ดูนําเข้าสินค้าทุกตัวนะคะการนําเข้านี้คือการนําเข้าปัจจัยการผลิตวัตถุดิบเทคโนโลยีที่เกี่ยวเนื่องกับ สินค้าเพื่อการส่งออกนะคะนั้นบทบาทของกรมปัจจุบันก็ขยายไปกว้างขึ้นรวมถึงการส่งเสริมผู้ประกอบการไทยให้ออกไปลงทุนหรือวางฐานการผลิตในต่างประเทศด้วยครับะะทีนี้ผมเรียนถามตด้รอนิดน,นึงว่านับเวลานี้ถ้าเปรียบการค้าเป็นสงครามการค้านะครับระหว่างประเทศเนี่ยกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศก็ถือว่าเป็นคนที่อยู่ในเหตุการณ์ใกล้คิดสถานการณ์รที่สุดนะครับ อยากให้ท่านลองช่วยอธิบายนิดนึงว่าสถานการณ์การค้าภาพรวมๆเนี่ยในแต่ละภูมิภาคเนี่ยการต่อสู้การแข่งขันก็ดีนะครับหรือมาตรการต่างๆที่แต่ละประเทศเขาปกป้องผลประโยชน์ของเขาเนี่ยมันเป็นอุปสรรคนะครับในการที่จะสนับสนุนให้เรามีการเพิ่มมูลค่าการส่งออกอย่างไรครับค่ะก็แน่นอนค่ะปัญหาทางการค้าระหว่างประเทศเนี่ยที่เป็นมาตรการเรียกว่ามาตรการที่ไม่ใช่ภาษีนะคะ มีมากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องมาตรฐานเรื่องสิ่งแวดล้อมมันมีเรื่องใหม่ๆเรื่องแรงงานการจ้างงานเด็กสิทธิมนุษยชนมันมีไม่สิ้นสุดนะคะคก็ขึ้นอยู่กับประเทศไหนเนี่ยจะพัฒนาแล้วก็เอามาตรฐานของตัวเองหรือมีอำนาจที่จะเอาสิ่งที่ตัวเองคิดเนี่ยมาวางเป็นกฎเกณฑ์ได้นะคะคซึ่งพวกนี้เนี่ยเราก็ต้องทั้งตั้งรับและบุกเบิกนะคะคก็ในแง่ของกรมเองเนี่ยเ,เรามีสำนักง,งานในต่างประเทศ ที่เหมือนเป็นหน่วยหน้าด่านนะคะนำเอาเออข้อมูลความรู้ต่างๆเนี่ยมาแจ้งกับผู้ผลิตหรือผู้ส่งออกให้เตรียมความพร้อมในขณะเดียวกันเนี่ยการทำงานของกรมก็จะเปลี่ยนไปนะคะจากการเดิม เราจะมองเหมือนอย่างในอดีตเนี่ยเราจะมองว่าเราทำผลิต OEM ก็คือเราผลิตตามที่คนอยากได้เป็นซัพพลายเชนเป็นซัพพลายเชนของเขาแต่ณปัจจุบันเราคงไม่ได้ไปเป็นอย่างนั้นอีกแล้วนะ,ะคะส่วนที่ยังเป็น OEM อยู่ก็คงยังมีนะคะแต่เราจะมาโฟกัสหรือว่ามาเน้นกลุ่มที่เรามีศักยภาพมากขึ้นก็คือคการผลิตเพื่อตลาดในภาพรวมเดี๋ยวนี้การแข่งขันยากนะคะเพราะผู้ซื้อในแต่ละประเทศก็จะ มีความเป็นปัจเจกบุคคลมีบุค,คลิกความต้องการเฉพาะตัวเนี่ยแตกต่างกันเราก็จะโฟกัสไปที่ตลาดเฉพาะเขาเรียกว่านิช h มร์เก็ตนะคะกลุ่มก็จะมาเน้นในกลุ่มตลาดเฉพาะกลุ่มเขาเรียกนิชแมร์เก็ตนะคะคคเช่นคนอินเดียที่มีไรายได้มากขึ้นทํางานหรือเป็นวัยรุ่นที่มีสไตล์ของตัวเองหรือว่าพวกที่ทํางานเยอะแต่เวลาน้อย ต้องการอะไรที่เร่งด่วนอาหารเฉพาะหรือรของใช้ที่เฉพาะที่อำนวยความสะดวกแล้วก็จะมาเน้นในกลุ่มนี้มากขึ้นหรืออย่างญี่ปุ่นก็จะมาเน้นในเรื่องของการพัฒนาผลิตภัณฑ์เฉพาะกลุ่มนะคะการยกระดับไปสู่ตลาดกลุ่มเป้าหมายนะคะคจากเดิมที่เราผลิตเพื่อตลาดทั่วไปเนี่ยก็จะมาเน้นเฉพาะกลุ่มนี้มากขึ้นกรมก็เข้ามาช่วยในเรื่องของการพัฒนาผลิตภัณฑ์นะคะ ในเรื่องของการพัฒนาบุคลากรผู้ส่งออกไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรู้เพื่อการส่งออกการความรู้เฉพาะตลาดนะคะหรือแม้แต่ความรู้เพื่อการทําธุรกิจออนไลน์ระหว่างประเทศนะคะคือติดอาวุธให้กับผู้ส่งออกใช่ค่ะในเรื่องของเทคโนโลยีก็ดีหรือแม้กระทั่งกลุ่มเป้าหมายที่ควรจะเข้าไปนะครับอันนี้ก็เหมือนกับเราเข้าไปเซอร์วย์ตลาดให้ใช่ค่ะก็คือรู้ว่าในแต่ละกลุ่มประเทศที่เราจะเข้าไปคือไม่ใช่เข้าไปแบบสุ่มเสี่ยง นะครับคือไปแบบมีเป้าหมายมีทิศทางนะครับตรงนี้เป็นบทบาทที่ชัดเจนของกรมส่งเสริมการ้าระหว่างประเทศแล้วก็กรมก็ยังมีการปรับองค์กรภายในนะคะจะมีการทํางานที่เป็นคลัสเตอร์มากขึ้นก็คือการทํางานที่เป็นคลัสเตอร์เพื่อดูแวร์เรเชนทั้งระบบนะคะหรือว่าการเชื่อมต่อกับ Val u e c h a i n ในต่างประเทศที่เชื่อมต่อกันมีการลงทุนในลักษณะนั้นนะคะก็จะทำให้การทำงานเราเนี่ยเห็นภาพชัดเจนขึ้นว่าเราควรจะไปบุก ไปเจาะที่ตรงไหนนะคะแล้วก็ผู้ประกอบการเองเนี่ยก็สามารถเข้ามารับบริการได้ชัดเจนต้องการข้อมูลด้านไหนอุตสาหกรรมไหนนอกจากนี้เรายังมีคลัสเตอร์ของกลุ่มประเทศนะคะคซึ่งแตกต่างจากหน่วยงานอื่นที่มีคลัสเตอร์เฉพาะด้านนะคะครเราจะมีทั้งคลัสเตอร์อุตสาหกรรมและคลัสเตอร์ประเทศก็จะมีการตั้งกลุ่มของศูนย์ธุรกิจ เพื่อ AEC เพื่อการค้าและการลงทุนใน AEC และเอเชียมากขึ้นซึ่งก็ถือว่า AEC และเอเชียเนี่ยเป็นโฟกัสใหม่นะฮะของศูนย์กลางการพัฒนาหรือว่าการขยายตัวของเศรษฐกิจโลกก็จะเข้าไปช่วยในเรื่องของออกฎระเบียบการค้าเป็นอย่างไร,รจะเข้าไปลงทุนจ้องเริ่มตรงไหนนะคะหรือว่าเรามีความพร้อมที่จะเข้าไปทําธุรกิจนี้เนี่ยพาร์ทเนอร์ของคุณคือใครควรจะผ่านช่องทางไหนทู้พาณิชย์เราเนี่ยจะมีคอนเน็กชันที่ดีกับ ตลาดในท้องถิ่นก็จะเข้ามาช่วยในเรื่องนี้มากขึ้นนะคะครับที่นี่ประเด็นหนึ่งที่สําหรับคนไทยหรือนักลงทุนไทยไม่ว่าจะไปทําทการค้ากับประเทศอื่นๆนะครับไม่ว่าประเทศเพื่อนบ้านก็ดีหรือในเอเชียหรือในยุโรปต่างๆเนี่ยสิ่งสําคัญก็มักจะเจอปัญหาเรื่องข้อกฎระเบียบไม่ว่าจะเป็นข้อกฎหมายนะครับซึ่งบางทีเราไปลงทุนนะครับขาดความรู้ความเข้าใจในเรื่องกฎหมายข้อกฎระเบียบที่ชัดเจนเนี่ย ก็อาจจะทําให้มีความเสียเปรียบไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแข่งขันหรืออาจจะทําให้ไม่ประสบความสําเร็จรในการที่จะเข้าไปลงทุนตรงนี้ไม่ทราบว่าทางกรงกมกมีการให้ความรู้กับผู้นอกจากให้ความ,คมรู้แล้วเนี่ยถ้าหากว่าผู้ประกอบการไทยไปเจออุปสรรครปัญหาทางการค้าที่เรียกว่าเขาเรียกว่ามาตรการที่ไม่ใช่ภาษีนะคะก็สามารถที่จะแจ้งกรม เรามีการประสานงานกับพรมจราจาการค้าระหว่างประเทศหน่วยงานต่างๆมีคณะกรรมการด้านการส่งออกที่จะมาดูในภาพรวมทั้งหมดและมีการทํางานร่วมกันหน่วยงานภาครัฐเนี่ยต้องเรียนว่ามีการบูรณาการการทํางานที่เชื่อมโยงต่อเนื่องกันอยู่แล้วนะคะในการร่วมกันแก้ปัญหาเพราะน,นั่นอันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่เข้ามาช่วยผู้ประกอบการที่เจอปัญหาภาษาข้างนอกนะคะครับพัอนนี้ถ้ากรณีของ AEC เนี่ย หลายๆคนก็ยังไม่มีความชัดเจนในเรื่องของกฎหมายระหว่างประเทศะนะครับโดยเฉพาะเรื่องการลงทุนหรือการค้านะครับเพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยบางคนสินค้าเราคุ้นเคยกับกฎหมายที่เราใช้ในประเทศอยู่แต่ถ้าไปอีกประเทศนึงเนี่ยตรงนี้ก็จะทําให้สินค้าที่จะเอาไปสู่ใน AEC นะครับแม้ว่าจะเป็นตลาดใหญ่นะครับ แต่ถ้าเจอปัญหาเรื่องอุปสรรคทั้งด้านกฎหมายมันก็จะทําให้การแข่งขันนะครับใน AEC ด้วยกันเนี่ยยังไม่มีความเท่าเทียมันเ,เท่าที่ควรนะครับใน,ในส่วนนี้เนี่ยกรมกําลังรวบรวมข้อมูลเหล่านี้อยู่นะคะคโดยจะรวบรวมทั้งจากทูตพาณิ์ยิของเราในใน,ในต่างประเทศและกําลังพิจารณาว่าเราจะช่วยเหลอเอือผู้ประกอบการอย่างไรที่จะเข้าไปลงทุนได้จริงๆเนี่ยอาจจะมีการว่าจ้างที่ปรึกษา ทางด้านกฎหมายที่ปรึกษาทางด้านการค้าหรือด้านการตลาดขึ้นนะคะเพื่อให้ความช่วยเหลือจริงๆแล้วกรมเนี่ยมีบริการเ,เ,าเรียกว่าศูนย์ข้อมูลศูนย์บริการนะฮะอออตอบข้อสักถาม1169อ๋อมีฮอตไลน์ฮอตไลน์หนึ่เพราะนั้นข้อมูลที่ถามเข้ามาใน1169เนี่ยเรานำมาขยายนะคะเขาเรียกว่า ข้อมูลนั้นเนี่ยถ้าเป็นข้อมูลที่เรามีอยู่เดิมเราก็จะอัปเดตนะคะถ้าข้อมูลใหม่ที่เรายังไม่มีเราก็จะดําเนินการหาข้อมูลนั้นนะคะคตอนนี้กําลังร่วมมือกับหลายหน่วยงานทีเดียวนะคะคทั้งภาคราัฐเอกชนมีการทํางานร่วมกับสถาบันการค้าต่างๆเพื่อรวบรวมข้อมูลแล้วกเ็เป็นการทำงานที่ต้องการทำเพื่อ ตามความต้องการของเอกชนจริงๆนะคะภาครัฐเนี่ยมันทํางานได้หลายอย่างนะ,ะส่วนหนึ่งคือเราทําเพราะเราคิดว่าเราควรจะทําอีกส่วนหนึ่งคือทําตามความต้องการของเอกชน <ues. S 2> <os> กรมจะทํางานโดยประสาในใกล้ชิดกับเอกชนมีการหารือกันทุกเดือนนะคะเป็นรายกลุ่มสินค้าเพราะนั้นเราก็จะรับรู้ ปัญหาอุปสรรคต่างๆแล้วนํามาแก้ไขตลอดเวลาพูดง่ายๆก็คือต้องรู้ทั้งเขารู้ทั้งเราด้วยดังนั้นการค้าเราก็ไม่สามารถที่จะไปส่้เขาได้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นโจทย์ที่ทางหลายๆฝ่ายนะครับซึ่งกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศก็พยายามช่วยกันขับเคลื่อนนะครับเพื่อทํำยังไงถึงเราจะไปแข่งขันกับเขาโดยที่อย่างสง่าผ่าเผยนะครับไม่มีความรักลั่นกันมากเกินไปครับ เอาละครับคุณผู้ชมตรงนี้ก็เดี๋ยวต้องขออนุญาตพักอีกสักครู่หนึ่งนะครับยังมีอีกหลายประเด็นนะครับที่ต้องคุยกับท่านต่อนะครับเอสเคเุ๋ย n อีเคมีชนิดน้ำช่วยเพื่นทุกชนิดจเจริญเติบโต,ต,ตได้ดียิ่งขึ้น ให้อาหารได้ทั้งทางรากและทางใบในขวดเดียวกันใช้ง่ายไม่มีผลข้างเคียงนี่คือนวัตกรรมทางการเกษตรแนวใหม่ลดขั้นตอนการหว่านปุ๋ยเม็ดได้มากมายใช้ปุ๋ยน้ำ sk 9 9้ฉีดพ่นทางใบขวดเดียวเอาอยู่ลดต้นทุนเพิ่มผ,ผลผลิตปิดฉากความจนเกษตรกรไทยเมื่อใช้ปุ๋ยอินทรีย์เคมีชนิดน้ำ sk 9 9้สนใจโทร0 2 1 0 5 6666 02-105-6677กครับกลับเข้ามาสู่ช่วงที่สองของรายการนะครับก็สกู่ก็คงได้คุยกันไปถึงแนวทางต่างๆของทาง ท่านลองได้เกินเอาไว้นะครับทีนี้ส่วนหนึ่งที่อยากจะโฟกัสเป็นจุดๆไปเลยนะครับว่าในอนาคตปี2อ5 6นานี้นะครับกลุ่มโซนไหนเป้าหมายที่เราทาร์เก็ตที่เราจะเข้าไปและมีความเป็นไปได้ที่เราจะสามารถเทคออเดอร์เรื่องการส่งออกสามารถที่จะขยายมูลค่าการส่งออกทำให้ไปสู่เป้าหมายที่อสอดคล้องกับความเป็นจริงมากขึ้นตรงนี้อยากเดินถามท่านรองว่าอ,อุ่มประเทศไหนนะครับที่อยู่ในใจท่านคิดว่าเออตอนนี้ โอกาสและความหวังเริ่มเห็นแสงสว่างลำไรแล้วนะครับอันดับแรกเลยนะคะ,คะแน่นอนเอเชียเอเชียเนี่ยถ้าสเกลดาวลงมาเนี่ยก็ต้องอาเซียนนะคะอาเซียนเนี่ยเราจะในอดีตเนี่ยเวลาเราไปจัดกิจกรรมในอาเซียนเนี่ยเราจะจัดกิจกรรมที่เป็นทั้ง B2B ก็คือธุรกิจต่อธุรกิจบวกด้วย B2C นะคะ,คะก็คือเราเอาของเอกชนไทยอาจจะบางรายอยากจะ ทดลองขายปลีกเราก็ให้ขายปลีกนะคะแต่นับจากนี้ไปกิจกรรมของกรมจะเน้นในเรื่องของการเจรจาธุรกิจมากขึ้นก็ค,คือเป็นการทำงานในเชิงลุกนะคะ,ะตลาดที่ตอนนี้เรียกว่าบูมมากๆก,ก็คือพม่านะคะเพราะพม่าเนี่ยมีทั้งวัตถุดิบและเป็นตลาดที่กํำลังซื้อเติบโตนะคะตลาดใหญ่ของเราอินโดนีเซียแน่นอนเรามีกิจกรรมเพิ่มขึ้นมากนะคะแล้วก็จะมีการจัดคณะผู้แทนการค้า ก็คือการทํางานเราจะไม่ได้อยู่ตั้งรับหรือว่าจัดกิจกรรมเดิมๆอีกแล้วับเาะะจเก็จะเป็นกิจกรรมที่ออกไปรุกมากขึ้นอาจจะเป็นคณะเขาเรียกว่าบูตบิลก็คือคณะของผู้บริหารระดับสูงเพื่อจะได้จากข้างบนแล้วท็อปดาวลงมานะคะกับอีกกลุ่มหนึ่งที่เจอดตลาดเลยนะคะ อันนี้หรือว่าเมื่อข้างบนท็อปดาวมาแล้วก็เจาะตลาดล่างจะเป็นการทำงานที่เป็นเขาเรียกซีรีส์ของแอคทิวิตี้ก็คือไปหนึ่งแล้วจะมี 2, 3, 4ตามมาด้วยนะคะแล้วก็จะเน้นการทำงานที่เน้นในเรื่องของคุณภาพต่อไปนี้สินค้าไทยเราจะเน้นในเรื่องของคุณภาพใครนึกถึงประเทศไทยนึกถึงคุณภาพนะคะนึกถึงความเชื่อมั่นในเรื่องของคุณภาพเพราะนั้น ตลาดก็จะเปลี่ยนไปเพราะทุกวันนี้ทุกคนก็จะรนะักษาสุขภาพนะคะมีคอนเชียสในเรื่องของความปลอดภัยในรเรื่องหลไรมากขึ้นก็จะไปนเน้นตรงนี้นะคะเอเชียอินเดียตลาดที่เราเรียกว่าต้องบุกจริงๆนะคะเราปัจจุบันนี้เรามีสำนักง,งาน3ามแห่งในอินเดียนะคะ,ะต่อไปก็อาจจะเป็นจุดหนึ่งที่ทางกรมกำลังพิจารณาว่าเราควรจะขยายที่ไหน นะคะในยุโรปในอเมริกา<ช>ซ,ซึ่งตลาดกําลังลดลงเนี่ยรหรือว่ากำลังซื้อลดลงหรือในสหาภาพยุโรปซึ่งกฎหมายกฎระเบียบเนี่ยเหมือนกันหมดแล้วนะคะก็อาจจะมีการ ocate, รีโลเคทก็คือการปรับเขาเรียกว่าปรับกระบวนยุดในการการตลาดเรื่องบุคลากรอาจจะมาทุ่มในในส่วนของ ที่ต้องทำงานนมากขึ้นถอนไปทุ่มในส่วนที่มันมีความต้องการมากขึ้นทีนีว่าผมเรียนถามท่านนิดหนึ่งกรณีของอินเดียเนี่ยที่มันอาจจะยังเข้าไปขยายตลาดได้ไม่เต็มที่เนี่ยส่วนหนึ่งเพราะว่ามันยังมีข้อขัดข้องเรื่อง FTA อยู่หรือเปล่ามีส่วนไหมครัอันนั้นก็ส่วนหนึ่งนะคะจริงๆแล้ว FTA เป็นเรื่องของการเพิ่มความสะดวกการลดอุปสรรคจริงๆ FTA เนี่ย เป็นสิ่งหนึ่งที่ทําคู่กันไปรเรื่องการตลาดเราก็บุกมาตลอดนะคะ<ช>แต่ว่าอินเดียเนี่ยระยะหลังจะเห็นการพัฒนารวดเร็วมีกลุ่มของผู้ที่เขาเรียกว่ารายได้เศรษฐีใหม่เศรษฐีเกิดใหม่เศรษฐีเกิดใหม่เ<ช> <ๆ S 2> ยอะมากกลุ่มนี้เนี่ยซื้อทุกอย่างนะคะขอให้เป็นสินค้าดีค,คุณภาพดีดีไซน์ดีแล้วก็เป็นกลุ่มที่เขาเรียกว่าใช้บริโภคนิยมเพื่อ แสดงถึงฐานะตัวเองสถานะที่เปลี่ยนแปลงไปกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่เหมาะสมกับสินค้าไทยนะคะซึ่งเรากําลังบุกขยายมากขึ้นดูมีมีสัญญาณดูแล้วเป็นยังไงบ้างของอินเดียนะครับ<า>รถ,ถ้าถ้าสรุปว่าปีที่ผ่านมากับปีนี้เนี่ยเรามีเห็นเริ่ม,เ,มเห็นสัญญาณเรื่องความแตกต่างกันมากน้อยขนาดไหนนะครับอ,อินเดียสนใจสนใจไทยเทรดดิ้คอมนะคะค คนอินเดียเข้ามาดูในไทยเทดดอทคอเยอะนะคะแล้วเทรดอินเดียซึ่งเป็นองค์กรที่ทำเรื่องอีคอมเมิร์ซเหมือนกันนีอยากจะลิงก์เราแล้วกับเขานะคะก็แอปโพสต์ทางกลมมาซึ่งเราก็จะกำลังหาลือเรื่องกันจะเป็นพันธมิตรกันเพื่อให้ผู้ขายของไทยเนี่ยเข้าไปขายในอินเดียเทรดอินเดียในขณะที่เทรดอินเดียอาจจะเราจะมีการแลกเปลี่ยนแล้วก็มีการคัดคุณภาพของผู้ค้านะคะอันนี้ก็เป็น สายสัญญาณอันหนึ่งนะคะดูแล้วจะสดใสไหมปีนี้สดใสค่ะหลังจากที่ท่านนายกไปเยือนอินเดียนี่ก็เกิดกิจกรรมตามมานะคะแล้วเราจะมีมิชชั่นในเรื่องของสินค้าอาหารผักผลไม้ไปจากตลาดในอินเดียเร็วๆนี้นะคะอันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่เรียกว่าจากท็อปจากระดับสูงค่ะแล้วก็ ในกลุ่มของกิจกรรมต่างๆก็จะตามมาครับอันนี้ส่วนหนึ่งไปดูอีกฝั่งหนึ่งของจีนนะครับเนื่องจากเวลาน้อยนะครับจีนตอนนี้สรุปสถานการณ์การค้าระหว่างไทยจีนเนี่ยมีแนวโน้มเป็นยังไงเราเสียเปรียบได้เปรียบเขาอย่างไรเยอะมากน้อยแค่ไหนการค้าไทยจีนขยายตัวทุกปีนะคะเป็นตลาดที่เติบโตเร็วมากนะคะแล้วก็เส้นทางการขนส่งจากไทยเนี่ยคอริดอร์ต่างๆเนี่ย จีนกับไทยเนี่ยการเดินทางขนส่งทางรถเนี่ยสะดวกมากแล้วก็จะมีแนวโน้มที่ดีขึ้นจีนรสร้างทาง,ทางรถไฟมาเชื่อมต่อกับทางสายเอเชียแล้วนะคะอันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยให้การค้าขยายตัวไม่ต้องขนส่งไกลอีกแล้วจากนี้เดินทางอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยนะคะครเรื่องของโลจิสติกที่ทางกรมพยายามเข้าไปจับแมชกันนะ,นะคะจัดเจรจาธุรกิจจัดให้พบกันระหว่าง ผู้ที่ทำโลจิสติกกับผู้ที่ประกอบธุรกิจนะคะอันนี้ก็จะส่วนหนึ่งช่วยทําให้การค้าคล่องตัวขึ้นเรามีสํานักงานที่เปิดใหม่หลายแห่งนะคะพวกนี้เนี่ยก็จะจัดกิจกรรมตอนนี้เนี่ยขณะนี้เนี่ยสำนักงานเราในจีนจะทํางานใกล้ชิดอย่างมากกับสถานกงศูนของไทยหรือสถานทูตไทยในแต่ละประเทศก็มีการจัดกิจกรรมไม่ว่าจะแนะนำอา,าอาหารไทยสินค้าไทยหรือว่า จัดกิจกรรมเชิงลุกการทํางานร่วมกับมณฑลการทํางานร่วมกับจังหวัดมีการสัมมนาเดินเส้นทางนะคะจากแนะนําสินค้าไทยด้วยการสัมมนาเฉพาะกลุ่มนะคะอันนี้ก็เป็นกิจกรรมเชิงลุกที่เราทํามากขึ้นเรื่อยๆคือที่ที่เท่าที่ทราบมาอย่างของจีนเนี่ยเราอาจจะต้องเสียเวลานะครับในการที่จะต้องไปาำรถโชว์บ่อยๆก็เท่าที่ทราบเห็นก็มีโครงการหนึ่งเห็นที่ทำเรียกว่าไททาวหรือไะครับตอนนี้มีมีอะไรที่เป็นรูปเป็นร่างอะไรบ้างรือยังไง ก็ไ <g Adri ana> <ipt ar> ทยทาวเนี่ยอยู่ที่ความพร้อมของภาคเอกชนด้วยนะคะที่ผ่านมาเนี่ยก็จะเป็นการร่วมมือระหว่างผู้ประกอบการไทยกับผู้เรียกว่าผู้ประกอบการจ,จีนนะคะก็จะมีสินค้าไทยเข้าไปซึ่งจีนเนี่ยเขาอยากให้เราเข้าไปมากขึ้นเนื่องจากเวลาที่ต้องการสินค้าแล้วสามารถรับสินค้าได้ทันทีนะคะคอันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าวิธีการหนึ่งที่จะเข้าไปเจาะตลาดและเข้าไปถึงผู้ซื้อ ทีนี้อันไปดูทั้งโซนตลาดเก่าบ้าง<ช>นะครับ<ช>อย่างยูโรโซนตอนนี้อันไหนสินค้าประเภทไหนที่คิดว่ายังพอไปได้นะครับ<ช>คิดว่ายังพอที่จะเ,เสริมสร้างศักยภาพมูลค่าการส่งออกนะครับให้กับ<ช>ประเทศได้นะครับเ,เวลาที่คนเราเมีเงินน้อยลงเนี่ย<ช>นะคะเราอาจจะลดการบริโภคสินค้าฟุ่มเฟือยแต่ที่แน่ๆทุกคนต้องต้องทานอาหารนะคะต้องบริโภคสินค้าแล้วทุกคนก็จะมีความ เรามัดระวังเรื่องสุขภาพมากขึ้นนะตลาดที่ไปได้ดีแน่ๆเนี่ยคืออาหารสินค้าอาหารกระป๋องของไทยหลายตัวนะคะคยอดขายสูงขึ้นในภาวะที่เศรษฐกิจไม่ดีคือคนไม่ทานนอกบ้านนะ,ค,ะคนก็จะมาทานอาหาร,รซื้อมาปรุงภายในครัวเรือนก็จะซื้ออาหารสําเร็จอาหารแช่แข็งอาหารปรุงพร้อมทานนะคะเรื่องโครงการ ร i ้วคิทเชนออฟเดอะเลดหรือว่าโครงการครัวไทยสู่โลกอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่เราพยายามดําเนินการต่อเนื่องนะคะส่งเสริมอาหารรักษาคุณภาพรสร้างมาตรฐานต่างๆนะคะแล้วก็บุกเข้าไปสู่ตลาดใหม่ๆก็คือผู้บริโภคกลุ่มใหม่ๆนำอ,อาหารไทยเข้าไปปรับใช้ในวิถีชีวิตการบริโภคประจําวันของเขามากขึ้น<ม>อันนี้ก็เหมือนการทํางานกา,การตลาดเชิงแทรกซึมนะคะคือการบริโภค ยังจะต้องดําเนินต่อไปอยู่ที่ว่าสินค้าที่จะตอบสนองการบริโภคที่อาจจะลดมูลค่าลงมาก็คือราคาจะต้องเป็นราคาถูกกว่าสินค้าที่อาจจะมีราคาแพงตัวนี้ก็ยังไปได้ดีอยู่ยังไปได้ดีค่ะทีนี้จริงๆแล้วราคาเราไม่ลดลงเลยนะคะราคาเรามีแนวโน้มเพิ่มขึ้นเพราะว่าเราแข่งขันได้อยู่แล้วก็จะคนก็จะซื้อเรื่องมาตรฐานคู่แข่งยังไม่น่าคู่แข่งยังไม มีมากค่ะแต่ไม่น่ากลัวเพราะว่ามาตรฐานเราดีนะคะก็อยากให้ผู้ประกอบการไทยรักษาคุณภาพส่วนนี้ไว้นะคะทีนี้ขออีกอันหนึ่งแล้วกันของอเมริกานะครับอเมริกาก็หลังจากผ่านวิกฤตหน้าผาการค้งไปก็ดูจะมีความหวังขึ้นนะครับแต่ก็ยังมีปัญหาที่เขาต้องสะสางอีกหลายเรื่องนะครับเรื่องหนี้สินต่างๆในประเทศเขาแต่ว่าในส่วนของการส่งออกนะครับการค้าระหว่างไทยกับสหรัฐเนี่ยที่ผ่านมาก็น้ําหนักยังค่อนข้างสูงอยู่ค่อนข้างสูงค่ะ ก็ปีที่ผ่านมาคือปีที่ผ่านมาคาดว่าน่าจะเป็นบวกนะคะแล้วก็จากข้อมูลของทูตพณิชย์เราในอเมริกาเนี่ยคาดว่าปีหน้าเป็นบวกค่อนข้างเยอะด้วยนะคะอาจจะได้ถึงห้านะคะในถึงปีนี้นะฮะปีปีนี้2556ันห้าร้อยห้าสิบหกเนี่ยจากการประมาณการเบื้องต้นนะคะคาดว่าน่าจะไปได้ถึงห้าเปอร์เซ็นต์นะคะเพราะนั้นตลาดยังไปได้ดีนะคะแล้วก็ เศรษฐกิจโดยภาพรวมเนี่ยดูแล้วมีสัญญาณเป็นบวกนะคะหมยถึงด้านส่งออกส,ญญสัญญาสัญญาเศรษฐกิจภายในประเทศ,ออเทศมีแนวโน้มว่าน่าจะเป็นบวกบนะคะแล้วก็การส่งออกก็น่าจะไปได้ดีในตลาดอเมริกาก็ถ้ามันบวกด้วยกันทั้งสองฝ่ายก็จะทําให้การเติบโตทางเศรษฐกิจก็คงจะเห็นตัวเลขที่มันมีมา,มากกว่าที่หลาย,หลาย,ห,ลายหลายคนคาดกันนะครับ,รบทีนี้สุดท้ายนะครับสิ่งที่ทางกรมส่งเสริมมีความกังวลนะครับ ในเรื่องของการที่จะต้องเข้าไปส่งเสริมภาคเอกชนนะครับในการขยายตลาดต่างๆเนี่ยมีเรื่องอะไรที่น่าห่วงบ้างครับค่ะก็เรื่องของอามาตรฐานสินค้า,า,าน,นะคะ,ะเรื่องของอก็เรียกว่าการคิดอะไรใหม่ๆนะคะการสร้างนวัตกรรมการนำเทคโนโลยีมาใช้ะนะคะเรื่องไทเทนดรอดคอมก็เป็นเรื่องหนึ่งที่จะช่วยลดต้นทุนค,คือการแข่งขันต้องแข่งขันด้วยต้นทุนด้วยคุณภาพ ด้วยเวลาที่รวดเร็วนะคะแล้วก็การรอบรู้อยากสร้างแรงกระตุ้นนะคะให้ผู้ประกอบการไทยเนี่ยลองแสวงหาตลาดใหม่ๆนะคะกลมก็จะมีมาตรการใหม่ๆเนี่ยเข้ามาสนับสนุนมากขึ้นนะคะในกลุ่มของ SME ก็เช่นเดียวกันนะคะก็อยากให้กำลังใจครับอันนี้ครับคุณผู้ชมครับนี่ก็เป็นสิ่งที่ ส่งเสริมนะครับก็พยายามทุ่มเทนะครับสบรรพกำลังทุกด้านทุกด้านนะครับที่จะทำหาวนทางยังไงที่จะเ,เปิดแสดงหาช่องทางต่างการตลาดนะครับเพิ่มมูลค่าการส่งออกนะครับให้มากที่สุดแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็อยู่ที่ภาคเอกชนนะครับหมายถึงผู้ประกอบการจะต้องดูแลรักษาเรื่องคุณภาพนะครับจะต้องหานวัตกรรมใหม่ๆนะครับสร้างาแบรนดิ้งของตัวเองให้เป็นแบรนด์ที่ ได้รับการยอมรับเชื่อถือนะครับได้รับมาตรฐานนะครับจากสากลนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยตัวเลขส่งออกนะครับผมคิดว่าคุณผู้ชมอย่าไปคาดหวังว่าภาครัฐจะทํายังไงให้ตัวเลขมันขยับขึ้นมาเท่านั้นเท่านี้นะครับกลไกสาคัญจริงๆนะครับก็คือภาคเอกชนนะครับจะต้องทํางานกันหนักขึ้นนะครับในยามสถานการณ์อย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับการที่ตัวเลขการส่งออกจะเพิ่มขึ้นมากน้อยขนาดไหนนะครับตอนนี้ผมว่าคุณผู้ชม ต้องไปให้ความสนใจกับทางภาคเอกชนนะครับเพราะว่าภาครัฐนี่เป็นเพียงหน่วยงานที่คอยเอื้ออำนวยความสะดวกเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นก็หลายๆเหตุปัจจัยต่างๆที่เกิดขึ้นก็คงน่าจะพอสังเกตนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่จะได้ข้อมูลจากท่านรองอภารวันพิชาลัยนะครับครับวันนี้ก็เวลาก็คงหมดนะครับแต่เพียงเท่านี้นะครับก็คงต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสําหรับผมแล้วก็ท่านรองอภารวันพิชาลัยนะครับลองส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศนะครับ คงต้องลาคุณผู้ชมไดเป็นเท่านี้นะครับสวัสดีครับ